และนั่นแหละค่ะ ชีวิตฉันในวันนี้ ทุกคนละคือ ทุกคนเห็นรูปตอนแรกปะ นั่นแหละ คือเอาความจริงว่าไออะ ต้องเอาผ้า กระเป๋าที่สอง กระเป๋าหลักชมพูเข้ม แล้วคือไอคิดว่าไอจะเอาตากขาตั้งกล้องไปเพื่อจะไปถ่ายรูปตัวเอง กับรูปนี้ กับรูปนี้ แล้วมือเราวิ่ง ตรงไหนนี้ก็ได้ อะไรกัน เรามาต่อสู้กับแสงแดดประเทศไทยแล้วค่ะทุกคน ฮัลเลนา ฮัลเลนา เหม็นจังเลยค่ะ นี่คือไมโครโฟนนะคะทุกคน ไมโครโฟนของเราเอง สวัสดีครับ สวยเนาะ น่ารักจังเลย ขอบคุณที่ชมนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรละ เจอกัน ซื้อน้ำมาเพิ่ม เพิ่มภาระตัวเองทำไม แต่อยากกินมานานละ เมื่อวานนี้ก็เพิ่งกินลาเต้ไป นอนไม่หลับเลย วันนี้ แก้ไขด้วยการกิน ลาเต้เหมือนเดิมค่ะ เฮ้ แต่เมื่อวานนี้ตัวเองทำเองไง มันก็เลยเข้มชิบหายเลยดอก แกฉันหลับได้แค่ชั่วโมงเดียว แล้วตาฉันแข็งมาก <laughs> ฉันหลับตี 3ตื่นอีกทีตี 4ฮะ ตื่นเร็วจัง แบบเร็วมาก ไม่มีเวลาให้พักผ่อนเลย ทำไมมันตอนเช้ามันเกิดเหตุการณ์เยอะจังวะ อยู่เมื่อกี้รองเท้าส้นสูงไอลื่น แล้วตรงนั้นเป็นแบบนี้อะ My God เกือบตายห่ากันให้หมด ให้หมดอะไร มีฉันคนเดียวที่จะตาย ทางนี้ก็ได้แสง ข้าวเหนียวข้าวหมูแดง แล้วก็น้ำลาเต้ ทุกคนครับ มีอะไรจะฟ้องค่ะ ยายนิว โอ้ว้าวว้าวโอเค ยายนิวบอกว่าจะลงมา มันเพิ่งลงลิฟต์ เพิ่งลงลิฟต์เหรอ ทำไมทำอย่างนี้
ครับ
ทำไร
สวัสดีจ้า เพิ่งมาถึงจ้า
กูเก็บของขึ้นมาหมดแล้ว
ขอบคุณนะ นั่งต่อเหอะ โซฟานมากเลย ไม่แล้วคุณจะแต่งหน้าตรงไหนก่อนอย่างแรก
ห้องไง
ห้องเรียนเลยเหรอ
ก็มันเลิก11 ตอนนี้เลิกแล้ว
เออเนาะ ขออีกก่อนได้ปะ
ก็รีบกิน ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเพิ่งเก็บเอง หรืออยู่จะเรียนก่อนเราค่อยมาอีท
โอ้อีดอกกูรู้แล้วกูลืมอะไร
ลืมอะไร
คอนแทคเลนส์
ไม่เป็นไร
ช่างแม่งเออร์ซูล่าใส่แว่น <laughs> จบจบ
อ้าว ก็บุคลิกภาพดี กูถ่ายเองเลยจบเหมือนรูปที่ลงมาแปะเลยนะคะทุกคนสามารถไปกดไลค์ตรงคลิปนี้ได้
เอามาของไปไว้ห้องเรียนแล้วเหรอ
อะไร
เอามาของ ครั้งหนึ่งในชีวิต กูก็ยังไม่หลุดพ้นจากการที่ต้องเป็นอะไรอย่างนี้นะ ตั้งแต่ตัวขาวแล้ว
ไม่ใช่ความผิดใคร
มันไม่ใช่ความผิดไงมันคือ ธานอส
องุ่น
ไม่ใช่
องุ่น
ไม่ใช่ไซมันแคทด้วยนะ
ดิสองุ่น
เราเป็นหนึ่งในการแสดงการแสดงเท่ากับศิลปะ ศิลปะคือเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราคือองุ่น
ถูกแล้ว เราจะเป็นผลไม้องุ่นอันนี้เป็นอะไรดีราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่เนาะสีชมพูอะ ถ้าสีชมพู feel นี้มันต้องราสเบอร์รี่ น่ากลัวมาก ไม่ใช่ไก่พูคนเดียวนะหน้ามึงอะ นิวแต่งแล้วเหรอหน้าเหมือนหน้าสดปะเนี่ยโอ้โห
นี่บูลลี่ทางกายภาพ
ก็เหมือนหน้าสดจริงเนี่ย
ก็น่าสด ไอ้สัตว์มันไม่ได้ลงที่เลย ตรงแป้งก็ยังไม่ได้ลง
ทุกคนคะ ทุกคนลงไปเราโดนถ้าจะโดน YouTube เซนเซอร์ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่โดนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
นี่ค่ะ ปลอดแผล นี่คือปลอดแผล
เพราะว่า YouTube จับตัวจับไม่เจอ <laughs> ว่านี่คือสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า
อะไรนะบนดู ไม่ YouTube บอกว่าอันนี้คือองุ่น กูอ่านไปแล้วกูอ่านอังกฤษออกเลยเขาเขียนว่าองุ่น
ไม่ทราบสาเหตุ
คนนี้เป็นโรคติดองุ่น กินองุ่นเยอะเกินทำให้ผิวออกสีม่วง
ไป เรียน storytelling ดีนะ องุ่น
ได้โจทย์มาเป็นผลไม้อะ
ของเราเป็นอะไรนะลืมละ
ฮะ
ไอตัวทีอ่ะ
ต้องมาเที่ยว
เออ
ต้องมาเที่ยวของเราคือ ก็ดูหนังผ่าน สตรีมมิ่ง
เออ
กับ
ดูในโรง
ที่โรง เลยไม่ได้แยกกันเลยว่าใครอยู่อันไหน
ใช่ Well, I believe that Sunday you celebrate soon enough. Forcing to Jackson. I want you to give a little close. Watch on pretty little daughters of his. She may be the king of diamonds and ruby. <laughs>
มึง กูว่านะ แถวนั้นต้องมีคนบ้า อีดอก คนบ้าอะไรอ่ะโดนกระเป๋ากินผมตัวเองโง่
คนบ้าคนหนึ่งแม่งก็ใส่ชุดสีชมพูคนหนึ่งแม่งก็แต่งหน้าม่วง อีดอกมามอ
เออ อีโง่
อีนก
เฮ้ย
อีแก
กูตัดออกกูตัดออก พี่ ไปค่ะทุกคนเราไปแอบถ่ายกันดีกว่า อันนี้เป็นแนวตั้งเล็กน้อยนะคะเพราะ เราตั้งกล้องไว้แล้วเราล็อกกล้องแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออก ลองดูแสงสิ
แล้วให้กูถ่ายอะไร
ไม่ลองดูถ่ายเฉย โอเคยูถ่ายได้ละ เกิดพอได้เลย
ไม่มึงถ่ายไปเลยมึงไม่มีปุ่มเหรอ
ไม่ถึงอะไร
ปุ่มกด
อยู่นู้นไง
ก็เดี๋ยวกูกด
มึงเขามองเราทำไมอ่ะ
อาจจะเพราะว่าแต่งตัวมาสีชมพูไงมันเลยแปลก
กูแต่งเบาๆนะ
เบาๆ มันน่ากลัว
เฮ้ย เบาๆเนาะ